สวัสดีพลทหารด้วยนะครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับที่มารับชมนะฮะเย้ เลยสเบิร์มเลย แล้วมาดูการตั้งการลงอุปกรณ์นะครับ หน่วยที่ห้าเก้าวันนี้วัดสนวนในนะครับตำบลสนวนตำบลสนวนอำเภอวราชจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ให้พนักงานนะครับหน่วยที่ห้าเก้าครับพนักงานหน่วยนี้ต้องเป็นคนเก่นะครับ <laughs> สังเกตแต่ละคนเก่หมดเลยฮะ <laughs> โอ้คงจ้าตมอดเลยหน่วยนี้ คงจ้าโนกระดอเครื่องติด <laughs> อ่าช่างหวาน ช่างเขียว เมียนรักล้อน้ำมวยเต้ มาพลทหารมาว่างๆมานะครับมาช่วยกัน อันนี้ก็พนักงานเก่าๆของเราก็มากันเกือบครบแล้วนะครับ สวัสดีหนูอีทด้วยนะครับสวัสดีท่าตูมสุรินทร์นะครับ โอ้ ในด้านโครงก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ให้อ้วนครับอ้วนจะเป็นขึ้นโครงครับอ้วนอยากเปลี่ยนแผนกครับไปขึ้นโครงบ้าง จัดให้ตามคำขอครับ โครงก็จะขึ้นยากนิดนึงนะครับของหน่วยนี้เพราะว่ามันใช้งานมานานมันมันมี มันต้องดัดนะครับมันมันเบี้ยวซะเยอะอาจจะช้านิดนึงแต่เราก็ จะทำให้มันสวยงามนะครับให้ตรงเป็นระเบียบนะครับถ่ายรูปออกมาจะได้สวยๆครับสวัสดีน้องวัดด้วยนะครับ อันนี้เด็กชายแดงนะครับเด็กสุดในทีมงานแล้วนะครับ ไม่ได้หมายถึงอายุนะครับ สติปัญญา ยับเอง วันนี้เราก็มา
นี่เราเรานาง
เออนี่เคยเฮ้ยเฮ้
นะ
นี่เคยเฮ้ยเนี่ยระบาดน้องน้องมิก
นี่อันนี้กระเป๋านุ่นอยู่เลย
นะ
เป๋ากาอันนู้นนะไอ้กระเป๋าเพลิง
เมนเต้อันนี้น้องมิก
นะเดี๋ยวอันนี้น้องเป๋าเพลิงตลอดเอง
เออเอออันน้องมิกกับตู้
ไม่น่าตุ้ยมวยอ่ะปากเหลี่ยม
หนูเฮ้ยอ่ะเออ
อาชีลึง น้องกระเป๋านู่นไงมา
อยู่ในวัด
อาทมนี่เป็นเปียนุ่ยเปลือเลยอ่ะ
เฮียเฮียบอกว่าอยู่ในวัดห้ามดื่มเหล้านะไอ้สอ
ฮะ
เด้งอะไรซออะไรตัว
สอนอะไรเรียนอะไรคือสอน สองอะไรเนี่ย
เทมโอ้ยไอ้ซัดเฮียทายใจเหรอ สวัสดียอนว่าครับเพลงครับปีศาจนิมิตมิตรยาจกครับ ตู้เสียงเบสอีกข้างหนึ่งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับยังเหลืออีกข้างหนึ่งนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ฝนตกไหมไม่ครับตอนนี้ก็มีเปราะเปรบ้างเล็กน้อยแต่ไม่เปียกนะฮะฝนเทียมครับฝนเทียม เออไม่เห็นเหตุชัดนุ่ยนี่เมียดำนึกจ้าวะ วันนี้พนักงานทั้งหมดสิบสองคนนะครับได้มือดีจากกิรัญญาภาพยนตร์มาช่วยด้วยคนหนึ่งครับเสียป๋องโน่นนะทางนู้น อันนี้เสียป๋องมาช่วยด้วย สวัสดีแฟนคลับนันทวันที่รัก ทุกท่านนะครับ วันนี้มาให้กำลังใจทีมงานกันได้นะครับไม่เปียกนะครับวันนี้พื้นที่ไม่ใช่ จะได้ลากลับบ้านแล้วจะได้มีงานใหม่เนาะครับงานมีเรื่อยๆอยู่แล้วครับนันทวันภาพยนตร์ มีงานมาเรื่อยๆครับ ก็ราวๆเข้าพรรษานี้นะครับหน่วยนี้ ดี ห้าเก้า ครับก็จะได้จอดรถ ทำสีเพ้นสีใหม่นะครับ จะได้ดูสวยงาม
นี่นี่
เออนุให้เบียร์
โอ้ฝืดแล้ว
จะออกมาเป็นลายแบบไหนนั้น ก็รอชมนะครับ โดยเสียรุ่งรุ่งทางซิ่งนะครับ เปลี่ยนบายบัตร อ่ะเดี๋ยวเรามาชมภาพรวมๆนะครับบรรยากาศ รอบๆงานนะครับ นี่ก็จะเป็น ที่จะสร้าง ศาลานะครับศาลาหลังใหม่ของวัดสนวนในนะครับ มีพื้นที่ตรงนี้นะครับปกติเราจะหันไปทางนี้นะครับวันนี้หลวงพ่อบอกว่าให้หันไปทางทิศเหนือเลยนะแต่ว่าวันนี้เราเฉียง เฉียงนิดนึงนะครับเพื่อว่ากระแสลม มันจะไม่ตีข้างหลังจอนะครับมันจะผ่าน เพื่อความปลอดภัยของท่านผู้ชมนะครับจะได้ขึ้นจอใหญ่ให้ดูสวยงามนะครับเนี่ยบรรยากาศรวมๆนะครับ สวัสดีพี่แหววด้วยนะครับสวัสดีนพพลยอดเพชรนะฮะ โครงจอใกล้จะเสร็จแล้วตู้เบส ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ อืม สวัสดีลำพาด้วยนะครับสัทธพันธ์สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมไลฟ์สดนะครับ วันนี้ลงจอยี่สิบสี่เมตรนะครับ ด้านตะเกียบอาจจะดูไม่เต็มนะครับเพราะว่ามันหัก เยอะนะครับเดี๋ยวช่วงเข้าพรรษานี้นะครับเราก็จะปรับปรุง ในด้านอุปกรณ์ในด้าน โครงจอในด้านอะไรบางส่วนซ่อมแซม ให้มันเรียบร้อยนะครับ ดีสมภพจารัตสวัสดีณัฐพัฒน์สาวครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับวันนี้เสร็จทันเวลาแน่นอน นี่ครับสัญลักษณ์สนวนในต้องเป็นแทงน้ำเนี่ย ถ้าเห็นแทงน้ำนี้ก็จะรู้ทันทีว่าเป็นสนวัดสนวนในนะฮะ <laughs> สวัสดีทักทายนายอาร์มคนลาครับ สวัสดีท่านผู้ชมทั้ง หมื่นแปดพัน ท่านด้วยนะครับ เจริญเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูทีมงานกันดีกว่านะครับ นันทวันภาพยนตร์ อ่าเหลือใบสุดท้ายนะครับ จะเสร็จแล้ว อันนี้ ช่างเสาครับช่างเสาพนักงานธงครับ ธงรุ่นใหม่สวยงามตรงทุก ตรงเป๊ะเลยนะครับต้องเอาระดับน้ำไปวัด <laughs> ครับเช็คดูความเรียบร้อยนะครับเพราะว่า อุปกรณ์ไฟบางส่วนมันเปียกน้ำมันมีช็อตมีเสียหายบ้างนะครับเราก็มาเช็ค มาเช็คดูก่อนนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ กว่าที่จะได้มาหลอดแต่ละหลอด ที่มันสวยงามนะครับก็
พูดคิวความไม่หนักใจของฟัง นะ
ดะนาดะต่อ เอาแต่คลื่นไปปิ้งสัน คิวยิ่งกระซับคิวเจริญเจียงบานแต่
อยู่แต่กับบ้าน
เออให้มันเป็นชุดของมันนะให้มันเป็นอะไรกับ ปีลกับปีลและเคลียร์ใช่ไหม นู่นเราไม่ค่าเลยเอากี่โมบน มาแก้บนหรือว่ามาบนเนาะทางนู้น แก้บนล่วงหน้าก็ได้นะครับพรุ่งนี้ยังว่างนะครับ <laughs> พรุ่งนี้ทีมงานยังว่างนะครับ ท่านใดที่จะแก้บนในช่วงนี้ติดต่อภาพยนตร์ได้นะครับ นายช็อต สวัสดีทักทายตาลิดด้วยนะครับตาลิด สระกราวคอนยืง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  ได้ข่าวว่า ได้ข่าวว่าอ่าผ่าตัดกระดอโอ้ไม่ใช่ผ่าตัดขา <laughs> ถ้าเฮ้ยงูตึกคลา เอาอันนี้ดอกดอก อันนี้ดอกมีปัญหานะครับเราก็เปลี่ยนดอกนิดหนึ่ง ดอกไม่ขาดนะครับแต่ว่ากระดาษมันใช้งานมานานนะครับมันมัน อ่าหมดอายุ เอ้ย เอ้ยแต่ติ้งโอ้ย มันก็ เสียหายตามกาลเวลานะครับแต่ว่าดอกไม่มีขาดนะครับไม่มีขาดแต่ว่า กระดาษมัน ชำรุดกระดาษมันเสื่อมครับตามกาลเวลาการใช้งานเราจะนับเป็นวันเวลาไม่ได้รับเป็นงานนะครับ ใช้เวลานานๆหนักๆทุกวันทุกวันทุกวันนะครับมันก็ เสื่อมอายุตามการใช้งานบ้าง ฝนตกขับมอเตอร์ไซค์ไปบ่อได้ อืม ที่นี่ฝนไม่ตกนะครับที่นี่ไม่ตกนะครับ มาสนวนในวันนี้ รับประกันมันแน่นอนนะครับ ปจีรศักดิ์ทนทานสวัสดีด้วยนะครับ แต่ชัดไหมตอนนั้นชัดมือพื้นที่ว่างเลยปั้นขนมฟองเลย ของไฟเอ้ยปั้นพเนียพอง อ่ะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับบรรยากาศการติดตั้งอุปกรณ์ในสนอ เดี๋ยวพบกันในช่วงลองเสียงช่วงเย็นเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ